สวัสดีค่ะ พวกเรา สวร ระดับอำเภอห้วยราช จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม เรื่อง การประดิษฐ์โคมไฟดอกไม้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ดิฉัน นางสาวชมพูนุช นิพันธ์รำ
ดิฉัน นางสาวณัฐพร นานรำ
ดิฉันนางสาวรัชนก ประลง
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัจจุบันการเรียนรู้ควบคู่กับการลงมือปฏิบัติจริงเป็นสิ่งสำคัญ จากการได้เข้าไปศึกษาในแหล่งเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น และเรียนรู้ในรายวิชาใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันทำให้เกิดความสนใจที่จะนำวัสดุเหลือใช้ เช่น เศษไม้ไผ่และหลอดดูดน้ำนำมาสร้างสรรค์ประโยชน์ อีกทั้งหลักการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติภายในท้องถิ่นอำเภอห้วยราช เพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติมีคุณค่า และพบมากที่สุดในท้องถิ่น คือไม้ไผ่ การประดิษฐ์โคมไฟจากของเหลือใช้ช่วยฝึกทักษะวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และจินตนาการ ยังช่วยลดปริมาณขยะในชุมชน และส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า อีกทั้งสามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้เข้ากับรายวิชา พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างสรรค์ชิ้นงานให้เกิดประโยชน์ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์โคมไฟดอกไม้จากเศษวัสดุเหลือใช้ สอง เพื่อนำทรัพยากรธรรมชาติภายในท้องถิ่น และเศษวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาม เพื่อลดปริมาณขยะของเหลือใช้ภายในบ้าน สถานศึกษา ชุมชน ตลอดจนปลูกฝังให้รู้จักเห็นคุณค่าและความสำคัญของวัสดุเหลือใช้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
วิธีดำเนินการ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดทำโครงงานได้แก่ หนึ่ง กระบอกไม้ไผ่ สอง เลื่อย สาม กระดาษทราย สี่ กรรไกร ห้า กระดาษลัง หก กาวร้อน เจ็ด กาวแท่ง แปด ปืนยิงกาว เก้า หลอดไฟ สิบ สายไฟ สิบเอ็ด ปลั๊กไฟ สิบสอง หลอดหลากสี สิบสาม สีเคลือบเงา สิบสี่ แปรงทาสี สิบห้า คัตเตอร์ สิบหก ลวด และ สิบเจ็ด เข็มเย็บผ้า วิธีทำดังนี้ นำกระบอกไม้ไผ่มาเลื่อยเป็นรูปวงกลม ขนาด หนึ่ง เซนติเมตร และนำไปขัดด้วยกระดาษทรายให้สวยงาม จากนั้นตัดกระดาษรังเป็นรูปวงกลม พร้อมเจาะรูตรงกลาง แล้วนำไม้ไผ่ที่ได้มาติดกาว โดยเริ่มจากฐานจนเสร็จและนำไปเคลือบเงาพักไว้ เมื่อได้โคมไฟแล้วนำหลอดดูดน้ำพลาสติกมาทำดอกไม้ แล้วนำไปติดในโคมไฟ จากนั้นนำฐานไฟฟ้า ปลั๊กไฟและหลอดไฟมาติด พร้อมยิงกาวที่ฐานให้แน่นเป็นอันเสร็จ
สรุปผลการศึกษา โครงงานนี้ ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจและเห็นคุณค่าของการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ได้เรียนรู้การประหยัด การใช้วัสดุเหลือใช้อย่างสร้างสรรค์ และเห็นความสำคัญของการออกแบบและเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน เกิดความภาคภูมิใจในผลงานที่ทำเอง และมีความคิดริเริ่มในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในอนาคต ผลการศึกษา การประดิษฐ์โคมไฟจากเศษวัสดุเหลือใช้ สามารถทำได้จริง โดยใช้วัสดุที่หาได้ง่าย เช่น กระบอกไม้ไผ่ หลอดหลากสี การนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ช่วยลดขยะและยังสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน ช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และการกระตุ้นให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า โคมไฟที่ประดิษฐ์ออกมามีความสวยงาม แข็งแรงและใช้ได้จริง ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงาน หนึ่ง ได้โคมไฟจากเศษวัสดุเหลือใช้ สอง ได้รับความรู้เรื่องวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการประดิษฐ์โคมไฟ สาม ทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นและเศษวัสดุเหลือใช้ ที่นำมาประดิษฐ์โคมไฟเกิดประโยชน์สูงสุด สามารถลดปริมาณขยะของเหลือใช้ในบ้าน สถานศึกษา ชุมชน ข้อเสนอแนะ
หนึ่ง ควรระวังในการใช้ปืนกาวและกาวร้อนในการประกอบชิ้นส่วนไม้ไผ่เข้าด้วยกันเป็นโคมไฟ หากไม่ระมัดระวังหรือเร่งรีบจนเกินไป จะทำให้กาวที่ย้อยลงมาเปื้อนสิ่งประดิษฐ์ทำให้ดูไม่สวยงาม สอง ควรส่งเสริมให้ความรู้ด้านการประดิษฐ์โคมไฟจากวัสดุธรรมชาติ และวัสดุเหลือใช้ให้กับผู้เรียนและคนในท้องถิ่น สาม ควรกระตุ้นให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติภายในท้องถิ่น ตลอดจนเห็นคุณค่าของเศษวัสดุเหลือใช้ที่สามารถนำมาประดิษฐ์โคมไฟหรืองานประดิษฐ์อื่นๆ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
สี่ ควรส่งเสริมให้ความรู้ด้านการลดปริมาณขยะในบ้านสถานศึกษาชุมชนอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนปลูกฝังให้เห็นคุณค่าความสำคัญของวัสดุเหลือใช้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากขึ้น
พวกเรา สกรระดับอำเภอห้วยราช ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ